ฮายเพื่อนสวัสดีครับดมข้าวนะจ๊ะ วันนี้จะมาทำลายสถิติกินมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกนะครับผมวันนี้ดมจะจัดเป็น 10 ถ้วยนะครับผมคลิปที่แล้วที่ดมทานเนาะดมเพิ่งแบบเริ่มทำการกินอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นสถิติแรกที่ดมทำไว้เริ่มแรกที่ 4 ถ้วยก่อนนะครับผมตอนนั้นก็เผ็ดมากมายนะครับเพื่อนครับแต่ว่าดมรู้สึกว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ดมรู้สึกว่าลิ้นดมแบบมีการปรับกับความเผ็ดมากขึ้นรู้สึกว่าเริ่มกินเผ็ดได้ดีขึ้นนะครับผมโดยทำการต้มเส้นมาเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวจะทำการใส่เครื่องปรุงนะครับ10ซองนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราทำการใส่กันเลยนะครับ3ซอง6นะครับ4ซองสุดท้ายก็จะเป็น10นะครับ เพื่อนๆจ้ะ โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็คนจนเขาเข้ากันนะครับสีเขาก็จะมีลักษณะเข้ากันสีเหมือนช็อกโกแลตเลยนะครับผมสีเหมือนแบบกาแฟดำแบบช็อกโกแลต dark chocolate อะไรอย่างเงี้ยเนาะก่อนที่เราจะกินของเผ็ดนั้นเดี๋ยวดมกินนมนิดนึงนะครับ มาครับเริ่มกันเลยนะ จะเป็นยังไงนะจากวันนั้นถึงตอนนี้ก็3เดือนกว่าๆได้แล้วนะครับที่ดม กินนะตอนนั้นแบบเผ็ดน้ำหูน้ำตาไหลเลยนะครับเพื่อนครับ <laughs> เผ็ด ก็จะแบบแสบๆนะเพื่อนนะ แต่ว่ายิ่งเรากินเข้าไปสัก 10-20 วิจะเผ็ดมากกว่านี้นะครับผม โอ้ความรู้สึกเดิมๆกลับมา <laughs> เดี๋ยวรู้สึก สัมผัสถึงความอร่อยได้มากขึ้นนะครับผม อาจจะเป็นเพราะเราเริ่มชินกับความเผ็ดแต่เผ็ดแบบ เผ็ดอยู่ <laughs> เผ็ดมากเพื่อนจ๋า คือความรู้สึกโดมเหมือนโดมอะชินขึ้นนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นถึงความที่แบบไม่ได้รู้สึกเผ็ดอะไร ซึ่งก็ยังเผ็ดอยู่นะเพื่อนนะ สังเกตได้จากเหงื่อนะครับ เหงื่อไหลซิกๆเลยนะครับผม สำหรับเพื่อนที่ยังไม่รู้จักมาม่าตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นมาม่าเผ็ดของมาเลเซียเนาะ เขาจะใช้พริก Ghost Pepper นะครับผม เป็นพริกที่เผ็ดถึง 1 ล้านสโควิลนะครับผม เลยทำให้เขาเป็น ณ ตอนนี้ยังเป็น มาม่าเผ็ดที่เผ็ดที่สุดในโลกนะครับ ความรู้สึกที่ได้เลยก็จะแบบแสบในปากอะเพื่อนจะเผ็ดเหมือนกินแบบ พริกแห้งเหมือนกินพริกป่นแห้งๆที่แบบเผ็ดมากๆนะครับ เราว่าเขาเป็นเมนูที่ถ้าเราหยุดกินอ่ะเพื่อนจะยิ่งเผ็ด ต้องกินเรื่อยๆให้เขาอยู่ในปากเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ จะช่วยได้เยอะเลยนะ กินไปกินมาเริ่ม ชินนะ นมนมนม ที่ดมเอามาทำคลิปนี้นะครับ เพราะว่าเหมือนคลิปแรกตอนนั้นที่ดมกิน4ถ้วยเพื่อนแค่เผ็ดแบบตอนกินอ่ะ พอ ไปสักพักเราหายเผ็ดปุ๊บ ความรู้สึกของเราตอนนั้นก็คือเราก็แบบยังไม่อิ่มเลยครับเพื่อนครับ อย่างสำหรับโดมแบบบะหมี่กึ่ง4ถ้วยยังไม่อยู่ท้องนะครับผม ครั้งนี้ก็เลยลองเอากลับมา กิน10ถ้วยนะครับผม เผ็ดนะครับผม แต่ว่า ไหว สีเขาจะพิเศษจริงๆนะตัวนี้นะ เคลียร์กันเลยนะครับ เผ็ด จริงๆคิดว่ากินได้มากกว่านี้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอดมกินเผ็ดเก่งมากกว่านี้นะครับ ครั้งที่3อาจจะเอามาเยอะกว่านี้นะครับ อาจจะเป็น15ถ้วยหรือยังไงเดี๋ยวลองดูนะครับผม เผ็ดอะแม่จ๋า ใส่ถ้วยหมด อย่างครั้งที่เราที่ดมกินอ่ะเพื่อนดมจะรู้สึกถึงความเผ็ดประมาณ90ความอร่อย10แต่ครั้งนี้นะครับ ความเผ็ดประมาณ 70% ความอร่อย 30% เหมือนเราชินขึ้นมาสักระดับหนึ่งแต่ว่ายังไม่ขนาดนั้นนะครับผม นี่นะครับคำสุดท้ายแล้วนะครับ เผ็ดยันคำสุดท้ายนะครับผม ขอบคุณครับ เรียบร้อยนะครับกับมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกนะครับครั้งนี้เป็นการทำลายสถิติตัวเองจากครั้งที่แล้วนะครับผมครั้งที่เรา4ถ้วยนะครั้งนี้กิน10ถ้วยเลยนะครับผมจริงๆตัวปริมาณอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่สำหรับโดมนะครับแต่ว่า อุปสรรคอย่างนึงที่ทำให้กินยากก็คงจะเป็นความเผ็ดนะครับเมื่อครับว่าถ้าเทียบจากครั้งที่เราที่กินนะครับครั้งนี้ก็รู้สึกว่ากินง่ายขึ้นแต่ก็ยังเผ็ดอยู่ดีนะเพื่อนนะเขาจะแสบมากๆเลยนะครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจนะครับที่เรากินหมดนะวันนี้นะครับเย้ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะวันนี้ดมลาไปแล้วนะครับผมขอบคุณสำหรับทุกการรับชมเลยนะครับบ๊ายบายครับ